เอาละครับเพื่อนๆกล่าวสวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับพวกผม MRHotGamer อีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยก็ค่อนข้างแบบว่าอาการดีขึ้นจากสามวันที่แล้วนะครับมันก็ดีขึ้นมากแหละนะครับวันนี้ผมก็ได้มาทำของทางด้านคลิปต่างๆนะครับเอ่อเป็นของทางด้านคลิปเอ่อ Chibi Planet นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Chibi Planet กันก่อนอะนะครับก็ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ dungeon ใหม่เป็น dungeon เวลสี่สิบนะครับก็มาดูกันว่าเทคนิคการผ่านแล้วก็เทคนิคการเล่นอ่ะจะเล่นยังไงกันนะสับวันนี้ครับผมก็ได้แบบว่าเตรียมคนโหดมานะก็มีชงเจงดาเบสแล้วก็อารามพางครับมาดูกันว่า ผมจะเล่นผ่านยังไงกันนะ ก็บอกเลยว่าก็ขอบคุณหลายๆคนที่แบบเอ่อ <laughs> มาอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับโอเคก็ผมได้แบบไปวานมานะ <laughs> ก็สับทางด้าน dungeon ใหม่นะครับก็อย่าลืมไปรับ quest ที่ลุงแป๊บนะครับถ้ารับ quest ที่ลุงแป๊บละทุยเรา quest ที่ลุงแป๊บแล้วนะครับก็ทำ ภารกิจต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ของทางด้านที่ใครนะ quest เนี่ยจะอยู่ที่ ใครต่อนะครับแล้วก็มาลง dungeon ได้เลยนะครับอย่างนี้นะ ก็อย่าลืมทำ quest ที่ลุงแป๊บก่อนนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะเพื่อนโอเค สัปดาห์นี้มันมีความยากความง่ายยังไงนะด่านนี้นะครับมันต้องใช้ความว่าแบบว่าเป็นทีมสูงนะเพราะว่าเจ้ามอนเนี่ยมันมีลูกเล่นที่ค่อนข้างแบบว่าหลากหลายขึ้นนะ <laughs> ถ้าดันก่อนเนี่ยมันจะมี stun นะครับสามารถ stun บอสและบอสเนี่ยคือหยุดนิ่งนะส่วนดันเนี่ยมัน stun แล้วมันไม่หยุดนิ่งนะครับโอเค ก็ตอนนี้อาการผมก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็ <laughs> ก็คือแบบว่าคลิปตรงเนี่ยมีผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับก็ยังแบบว่ายังไม่ค่อยหายดีมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณหลายๆคนนะที่ อ่าต่างๆนะครับผมเอ่อ ทำอะไรหรือว่ายังไงให้ใครแบบว่าไม่พอใจหรือว่ายังไงผมก็ขออภัยขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยคือแบบผมไม่สบายเนาะบางทีแบบ <laughs> อารมณ์แบบว่าคนไม่สบายนะเพื่อนๆมันก็แบบ <laughs> นะ เออผมก็แบบกลัวกลัวแบบกลัวตุยเหมือนกันนะกลัวติดอะครับเออเพื่อนๆแต่ผมไม่ได้ติดโควิดนะครับแต่ติดอย่างอื่นถ้าติดอะไรติดเกมเนี่ยเพื่อนติดเกม Chibi Planet ครับก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะเกมนี้นะครับบอกเลยว่ารู้สึกว่าอัพ patch ใหม่น่ะ <laughs> ลื่นขึ้นนะครับแต่ bug ก็เยอะขึ้นนะเออ bug ก็เยอะขึ้นนะ ไปไหนน้อง ก็ตีง่ายๆครับ dungeon พวกเนี้ย <laughs> ตีง่ายได้ไงล่ะเออจะพูดยังไงดีผมไม่รู้จะพูดยังไงวิธีการเล่นครับก็เหมือนก็ที่ตีตีมอนไปเหมือนแบบว่า dungeon เก่านะครับเนี่ยเห็นปะนะครับไอ้มอนพวกเนี้ยก็มีเลเวลอ่าสี่สิบนะครับเพราะว่ามันเป็น dungeon เวลสี่สิบนั่นเองนะครับเพื่อน ส่วนของอ่ารางวัลที่ dungeon เวลสี่สิบน่ะผมจะเปิดได้เที่ยงคืนนี้ครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเดี๋ยวทำคลิปไปแยกกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะผมจะไปรวบรวมข้อมูลมาให้ครับและส่วนของทางด้านการปรับมาใหม่เนี่ยมีมอนดับเอ่อทุย <laughs> มอนดับอะไรมอน drop เออค่อยๆพูดก็ได้มอน drop ของทางด้านเอ่อชุดต่างๆมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็พาไปแบบว่าไปฟาร์มกันว่าจะมีตัดอะไร drop ดีๆบ้างหรือเปล่านะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ยังคัดจมูกเหมือนเดิมนะ การก็แบบ ผมยังรำคาญหวัดมากนะครับ ตอนนี้คือไข้ผมก็ลดลงมาเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังแบบมีปวดหัวนิดหน่อยนะครับ ยิ่งเล่นเกมที่แบบว่าแสบตานี่คือผมไปนะ ประสาทตาผมเนี่ยแทบบอดเลยนะ เออ โอเค เดี๋ยวถึงห้องบอสเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะว่าการ control เนี่ยเป็นยังไงแล้วกันนะ โอเค ก็จังหวะนี้ก็ตีมอนไปเรื่อยก่อนนะครับ มอนก็เป็นแบบพวกเอ่อตัวตุ่นแล้วก็เป็นตัวละครไอตัวอะไรไม่รู้นะเพื่อนๆตัวน่ะเออหน้าตากวนตีนมากเลย โอเค ส่วนเทคนิคการลงผมกดอะไรบ้างเอ่ยยาครับผมกดแค่ buff นะครับเป็นอ่า buff พลังโจมตีของเทคนิคเนาะเพื่อจะให้มา boost damage ได้ค่อนข้างแรงนะเพราะว่าชุดของผมเนี่ยเป็นชุด status top นะครับแต่ไม่ได้บวกนะครับถ้าบวกเนี่ยจะมีความแรงมากกว่านี้นะแต่ผมไม่ได้บวกอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอเคเจ้าบอสเขาจะเป็นกอริลลาประมาณนี้ครับผมจะเล่นตำแหน่งอ่า ขวาครับอ่ะเทคนิคการเล่นนะครับก็คือ เพื่อนๆเห็นใจกลางไหมครับมันจะเป็นของทางด้านดอกไม้นี้นะฮะดอกไม้เนี่ยมันจะเป็นจุดหลักเลยที่ทำให้แบบว่า control บอสได้ว่าบอสจะกระโดดไปทางไหนครับบอสตัวเนี่ยมันจะกระโดดไปได้ครับก็คือมันจะกระโดดไปซ้ายหรือขวานะพอโดดไปซ้ายหรือขวาปุ๊บมันจะปล่อยคลื่นแสงออกมาจะทำให้เราติดของทางด้านสถานะอ่อนแอเห็นปะเพื่อนๆเนี่ยขึ้นแล้วปะของผมเห็นปะ หนึ่งนาทีครับจะติดสถานะอ่อนแอนั่นเองนะครับอ่ะ ผมบอสมาอยู่ของทางด้านฝั่ง ซ้ายเยอะใช่ปะมันจะโดดไปทางด้านขวาแน่นอนนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมจะใช้ของทางด้านดอกไม้น่ะเป็นจุดศูนย์กลางนะอ่ะแล้วก็ให้วิศวะดึงแบบนี้นั่นเองครับบอสก็จะปล่อยพลังไปข้างหน้าครับตามนี้ฮะ และทีนี้คือบอสจะทุบหลุมนะครับและหลุมเนี่ยแนะนำให้วิศวะครับลากหลุมมาเอ่อใกล้ๆบอสครับเพราะว่ามันจะมี skill หนึ่งที่บอสจะกระโดดนั่นเองครับพอบอสกระโดดปุ๊บมันจะทำให้บอสน่ะทุบหลุมไปฮะและหลุมก็จะหายนั่นเองนะครับเพื่อนอ่าตามนี้ครับเราไม่สามารถฆ่าหลุมได้แต่บอสน่ะจะสามารถฆ่าหลุมได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็บอสจะมี skill อ่าสองอย่างด้วยกันจะเป็นโดดไปที่หัวมุมกับกระโดดเห็นปะเพื่อนๆเห็นลูกศรบนหัวผมปะ มันจะเป็นตำแหน่งที่บอสจะกระโดดทุบครับอ่ะประมาณนี้ครับ มันจะสร้างความเสียหายก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เลย และจุดปัจจัยหลักที่เอาบอสโดดเนี่ยนะฮะก็จะเป็นของทางด้านการที่แบบว่า เอ่อเราเนี่ยลากบอสมาที่ดอกไม้ครับผมจะใช้ดอกไม้เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางหลักนะครับเพื่อนผมจะให้บอสอ่ะมาอยู่ของทางด้านซ้ายอ่าซ้ายมุมดอกไม้นั่นเองเพื่อนๆครับแล้วบอสจะโดดไปทางด้านฝั่งขวานะ เข้าใจป่ะเพื่อนงงกันปะ <laughs> ถ้าบอสมาอยู่ของทางด้านฝั่งขวาบอสมันจะโดดไปทางด้านฝั่งซ้ายครับก็คือมันอยู่ฝั่งไหนเอ่อ สมมติมันอยู่ใกล้ฝั่งอ่าฝั่งซ้ายสุดใช่ปะมันก็จะโดดไปฝั่งที่ไกลที่สุดอย่างนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะ เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆเอาจุดอะผมจะเอาเมาส์ชี้ครับเนี่ยจุดจุดของทางด้านดอกไม้เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะนะครับ เป็นไว้เป็นแบบว่าจุดศูนย์กลางว่าจะเล่นบอสฝั่งไหนนั่นเองนะครับอ่ะถ้าบอสเหลือเลือดเหลือเลือดหลอดแดงเนี่ยมันจะกระโดดไปของทางด้านสองฝั่งนะครับเพื่อนๆ แต่เราสามารถ control ว่าให้มันกระโดดไปของทางด้านฝั่งไหนก่อนได้นั่นเองนะครับผมก็เล่นเหมือนเดิมนะก็คือทางด้านขวาก่อนนะครับ ดูกันนะว่าบอสจะโดดไปสองฝั่งยังไงกันนะครับ อ่ะน่าจะใกล้กระโดดแล้วผมว่าปึ๊บ ยังฮะโอ้บอสไม่กระโดดเลยเว้ยนานนะ อ่ะอันนี้เป็นการกระโดด skill เฉยๆครับ น่าจะใกล้กระโดดไปหัวมุมแล้วนะ โอเคโดดแล้วฮะ อ่ะก็นี่ฮะ และบอสจะโดดไปของทางด้านอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะก็คือจะโดดของทางด้านสองทีนั่นเองครับสำหรับทางด้านบอสนะนะครับ นี่นะก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับแค่เพื่อนๆเนี่ยวิ่งนะเออแค่เพื่อนวิ่งครับแล้วก็ให้วิศวะดึงนะครับก็ปัจจัยหลักของดันเนี่ยผมบอกเลยว่าตัว control เนี่ยจะอยู่ที่วิศวะเลยนะครับแล้วก็หมอนะเพราะว่าหมอเนี่ยแต่หมอเนี่ยสำคัญทุกดันอยู่แล้วนะส่วนอาชีพอื่นๆอย่างเช่นเชฟแล้วก็เกษตรเนี่ยก็ดีนะเพื่อจะมารับความเสียหายก็คือเกษตรส่วนเชฟเนี่ยจะมา buff ของทางด้าน Energy นะครับเพื่อให้ Energy ของทางด้านอาชีพอื่นใช้ได้ง่ายขึ้นนะนะครับ ผมผมติดตัวบางสีแล้ววะ ติดตัวบางจากการที่บอสมันเอ่อใช้อีเตอร์ทุบนะครับ ก็คือผมเอ่อได้ของทางด้านทีมดีด้วยนะเป็นของทางด้านอลัมพานดาเบสแล้วก็ชงเชนะครับอลัมพานเนี่ยเขาเป็นเชฟที่ค่อนข้าง damage แรงนะครับผมเลยให้เป็น damage หลักนั่นเองครับให้เปิดบอสก่อนและบอสเนี่ยมันจะไปโจมตีของทางด้านอารัมพานนะและส่วนคนอื่นน่ะจะเล่นง่ายครับก็คือต้องมีตัวที่แบบว่า control แบบว่าบอสอะครับ อ่ะผมโดนห้าแล้วไม่เป็นไร เปล่า อายเขา <laughs> จูจู <laughs> อ่ะประมาณนี้เพื่อนๆนะครับการตีบอสบอสใหญ่ <laughs> บอสใหม่เนี่ยเพื่อนๆว่าง่ายหรือเปล่าครับ เพื่อนว่าง่ายหรือเปล่านะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับส่วนดันเก่าก็คือ เออก็เหมือนเดิมนะเพื่อนไม่มีอะไรมากนะครับส่วนดันใหม่ก็ประมาณนี้ครับใช้วิศวะเป็นการ control หลักว่าบอสจะกระโดดไปฝั่งไหนครับก็คือ ดูจากของทางด้านดอกไม้ครับเพื่อนผมว่าซัดเลยดีกว่า ผมไม่ตายเพื่อนๆ <laughs> ผมว่าผมต้องซัดบอสแล้วนะเอาบอสหายเอาบอสตาย <laughs> เนี่ยก็จะเป็นดอกอ่าดอกไม้ตัวนี้ครับเป็นพุ่มดอกไม้เล็กๆนะครับสมมุติว่าถ้าผมเอาบอสมาอยู่ตรงนี้ใช่ปะบอสจะโดดไปทางด้านฝั่งขวาครับแต่ถ้าบอสมาอยู่ตรงนี้บอสจะโดดไปของทางด้านฝั่งซ้ายครับก็คือจะใช้ตรงนั้นเป็นจุดศูนย์กลางเป็นหลักนั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนเหรียญนะครับรางวัลก็จะได้เหรียญประมาณนี้ครับเพื่อนๆเป็นเหรียญของผู้กล้าเลเวลสี่สิบนะครับอ่ะก็ก่อนจะไปครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่มากดติดตามหรือว่ากดอ่าไลค์อะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับได้ผมทำคลิปแนวไหนแล้วก็ขอบคุณสำหรับเขาท่านด้านสามคนในคลิปด้วยนะครับที่จะมาแบบว่าร่วม ช่วย <laughs> การตีบอสใหม่นะก็ถ้าไม่ได้ทั้งสามคนอ่ะก็คือ ผมบอกแล้วผมแย่นะก็คือดันเนี่ยมันแบบบอกเลยว่ามันต้องใช้ความแบบว่า tag team แบบเป็นสุขนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปแคปไว้อย่างหน้าจอแบบปกคลิปแล้วกันอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันไปแล้ว see you again นะครับรักษาสุขภาพกันด้วยบ๊ายบาย